ไปเบิ่งอีพ่อเอาปลาก็พี่น้อง ปลาอยู่น้องนี่เด้อเนาะ มาเอามากินเพนพี่น้อง อุ๊ย ไหลบ่
สบายดี
<laughs> โอ้แดดเปียงเปียง
เอาปลาอยู่น้องลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋เด้อเคยเห็นตำอยู่เนาะ
เอา ของ
ปลาเลี้ยงเองนี่แหละ
ยังมีอยู่บ่พอมีเด้เนาะ ปลาขอโดนเอามาปล่อยไว้ไปเบิดดอกอันนั้นน่ะใส่
นี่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  นี่เลย ตำมันหนึ่งเนาะ นี่
เหยาะเดึกๆเออปลาปากวะฮะ
โอ้นี่นี่ เออปลาปากเฮ้ย
โธ่เฮ้ย
อะไรตัวนึงเลยเฮ้ย
เออคักๆ
โอ้ปลาปากตัวปลาปลาปลาปากเก่าวะนี่เนาะ
เนาะตัวงามดีเฮ้ย
ปลาปากใหม่อย่าประมาณเนาะเนาะ
และตัวนึงพี่น้อง
กูเลยนะคือสิได้เลือกได้ซ้ำนี่ถ้ามันถือซ้ำนี่นะใช่เลย
เออใส่ไว้เฮ็ดหยัง
โอ้อู้เฮ้ย
โธ่
อู้
อะไรใช่ว่ามีแต่ปลาปากวะนี่
เออไม่ใช่ปลาเนาะมัดเลย
<laughs> มื้อนี้มากินปลาอยู่น้องพี่น้อง ไอ้ดอนไปกินปลาอยู่ห้วย <laughs> ไปหาอยู่ห้วยเอาผู้นั้น
เปลี่ยนกัน
ปิกนิกเพิ่นกินข้าวปลา หาอยู่เฮือนเนาะก็หาปลาอยู่น้องกินเลย <laughs> สองตัวละใช่จะว่าสิได้จะเอาปลาอันนั้น
มันบ่เห็นถือกูเตือนก็ถือดีตัวนั้นเนาะ
ปลาพอ แต่ละเทื่อปัญหาปลาปากบ่มีเนาะ
เฮ้ย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
<laughs>
<laughs>
โอ้ของเขาก็ซ้ำนั่นแหละ
เออแต่ไปใกล้พุ่นเลยนี่
หักใส่มองบ่ถือกูเป็นแม่มันยังบ่
มา เน่เน่
แม่นไปเด้
มันบ่ออกตูมแก ถึงไรเติบบ่
จะบ่ไล่มัน
นี่แหละ
นี่แหละหักกะไหล
สองตัว
สองตัว <laughs> เออ
พอดีล่ะ
เออสิลาบกินแน่นี่ ผู้เฮ็ดผู้จะว่า
สองตัวเด้ห้วยจะคือปลดยากแต่พอ
เอาขึ้นมาเลยที่ห้องยืมในที่นี่แหละ
ว้าย ฮะ
ละเลย
มองใหญ่นี่วะ
เออ
ก็ขึ้นนั่นแหละ บ่ขึ้นสิไปไส
เอาคืนป้าไปเลยผมได้มาเอาเลย
เออเดี๋ยวเฮือนเฮานี่แหละ
พอได้ละพอไหม มองหกเหรอ
เออเออหกเส้นหกเส้น
เอ้ยพอดีนะผมโอเคพอดีเลยตำตั้งนะป้า
ซ้ำกันนี่ตัว
ซื้อนังเมื่อกี้ก็ตำหมูหุ่ง
เนี่ยตั้งหุงกันนะปิ้งปิ้งป้าอะไรนี่ก็ได้
จ่าเลย
ปิ้งปลาตำบักหุ่งคือกัน
นั่นแหละเลย
หรือว่าสิเฮ็ดเมนูหยังบ่จัก
เด้พี่น้องเอ้ยคือสิคือดึงมาเลยเนาะเนาะสูดมาเลยเนาะ
สองตัวเออ
ได้แล้วคือสิถืออีกจักตัวหนึงนี่
อืม
เอาตัวนั้นแหละ
โอ้ สองตัวเนาะอันนั้นเออเนาะ <laughs> ของหนักกึกเลย
แห้งเลยกิน ฮะ
ฮั่นเอาอีกเด้อเฮ้ยโธ่
โอ้ย ถือกับจากตัวรุดไปหรอวะ
มาอันดีเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวถาเบิ่งอีพอแล้วสิได้จักโตกูอีหยังเต้นดอกแดกดอกแดกปลาซิวเนาะปลาซิวนี่มีเด้อเด้อ
โอ้ยพ่อไปเสียมาใส่ข้างนักก่อนนะ
เฮ้แน่นอนใส่ต่อนะบางไปเติบไม่มานาอีดะ
บ่เนี่ยโอ้เฮ้ย
ไอเด้ปลาอีเด้ว่าพ่อปลาปากอีเด้
ปลาเลี้ยงโอ้ย
อะไรคือลายแถววันนี้
เอาปลาเนี่ยเนี่ยซื้อมาต้มเนี่ย ก็สักโตเลย
ลายก็เอาคืนมาโลดก็สิไปเอือบปิง
กูก็ก่อนพี่น้องเอ้ย
ลายจักโตเด้
ก็
สามโตสี่โต
ซีเลยเด้เนาะ
เออ
ได้ซีเลยพี่น้องได้ซีเลย
เจออยู่บ่จัก
เฮ้ยปลาเลยเฮ้ย
จะมาปลดอยู่โฮมเออ
อู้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 
อีหยังอะนะ อีหยัง
อู้
อู้กบใหญ่
อู้อู้จักกบจักปลาบ้าเนี่ย
ปาดพี่น้อง ปาดกบเก่า
อู้ กบใหญ่กบข้ามองหกเส้นเจ็ดเส้นพี่น้องเอ้ย
ใช่มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ ปลาพวกปลาบ้าเนี่ย
ปาดตัว
ปลาเดียแน่ไปสับเฮ้ย
บ่เบิดน้องหรอบ่
ปลาเดียเฮ้ย
ฮะ
เอาปลาเดียง่ายเลยเนาะ
เบิดน้องละมั้งกว่าว่านี่
เออ
โอ้ย เราเผาน้ำปลาเราดึงไม่ออกขวบขวบพี่น้อง
มัดเท่านั้นแหละ
เออพอดีจ้ะ
พอดีเนาะ
ปาด
ไป
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่โฮมน้ำกันพี่น้องไหนจักโตเนาะไปปลดอยู่โฮม
โอ้ปลดอยู่พุ่นแล้ว
มันแดดพี่น้องแดดกะแห้ง
พี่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  เฮ้ยปลาตัวเดียวที่มีจังหลายตัวไปใส่มันเอาปลานี่เนาะ
ถ้าอันนี้มืดกว่าจักเลย จากไหนเจ๊ง ทางนี้เจ๊ง
ปลาเพาะ
โอ้
ปลายังเขินนะพ่อแม่นะปลายังแหละ
จักโต ปลาสวาย
เออปลาสวายเนาะเขาเลี้ยงเนาะ
มืดลายโกโปกันเลย
ฮะ
มาไปจักโต
สามสี่ตัว
ได้ลายโตแล้วเฮ้ย ได้กบนำผอม มาสิเทพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆมีแต่โตงามๆพี่น้องเอ้ยปลาค่ะ
กบตัวใหญ่
อีหยังล่ะ
อย่า
พูดอุมาหน่อยก็เตยเด้อไอ้บาดนี่โอ้ยแนวมักแล้วพี่น้องเอ้ยน้องน้ำขิง
อ่า
หากบ่ได้ค่อยเอามาเดี่ยงอีต้นมันเดี่ยงมาใหญ่มันไก่หนทางเฮือนไก่หนทางได้มันอยากตาย ก็ชุดแต่ว่าหักซาแต่มันหักตาย <laughs> นี
ไม่ทีป่ะ
่
ยังตัวหนึ่งนั่นเหรอเนาะ
สามเอ้ยยังอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งเนาะ
ปลาหน่อย
ใส่เบิ่งโอ้้ของแท้อีพ่อพู
โอ โทพี่ ป้าโทษถึงไปเลยกบจุดขาเลย้
พี่น้องเฮ ย
เป็นไงจังหน่อยปานใดอันนี้ ซื้อกบเด้อมันนี่เด้อเลยเอากบเด้อ
โธ่
โอ้
ปัดแหงนะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ปลาโธ่
ใส่ละ
ป่นนี่ผู้ที่เต็มถ้วยพี่น้อง
แม่นบ่ได้ละเนาะมันมัดหัวลูก
อ้าว ยังอีกตัวหนึ่ง
ก็ยังตัวหนึ่งไปนะให้มันไปนะเฮ้ย
ใส่ขดออกดีๆมั้ย
มามีนะอยู่ที่มามีนี่แต่มองอย่างที่ใช้มองเก่านะ
มันสีเน่า
มันไปแล้ว
เอา
อืม
คือจัง
นี่
ปลาอันนี้ สองตัวแล้วก็ปลาสับนั่นน่ะ
บ่ มันไปมันไป
ไว้ตัวหนึ่ง
มันไปนะ
อืม
ไปแล้ว
แม่นบ่
อืม
มันมันเหี่ยน้ำทางบ่พอ
หมดแล้วเขาเอาขึ้นทงจังดอกมา
บ่ โอ้ยามันจ้ะนี่กันเดี๋ยวเพื่ออะไรนี่พี่น้องว้ายเน่ตายเด้
เอ้ย
เอ้า
มานขนาดอีพอมือนี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย อืม หาปลา
ไหลเทิงกบไหลเทิงปลา ที่จริงหาเมนูห้ามื้อนี้หาสิเฮ็ดตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลานิ่นนี่ อันนี้คือปลานิ่นเฮาแต่ว่าอีพอเรากินปลานิ่นบ่ได้พี่น้องโอ้เนี่ยๆๆอีพอเรากินปลานิ่นบ่ได้เราก็เลยลงเอาปลาอันนี้อยู่น้องเนาะเรากินเลยเราพิษพยาธิเรา เราปวดเรา อุยแต่บอนเจ็บบอนปวดแล้ว อ่ะเมนูตัวนี้สิเฮ็ดอีหยังกัน
ก้อยแล้วเว้ย
ถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้จะกินนะบ่ได้แซ่บแล้วเอ้ย
แต่ว่ากบเพิ่นนี่นะสิค้างใบกินมื้อแดง้
โอ ยสัตว์กบใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ย
อือเอ้ยเนาะ
ก็เห็นกบใหญ่จักเถื่อจักจักจักปีเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปเห็นอยู่นั่นชุดนั้น
เอ้ยทักตาอยู่สิบ่ได้
เนาะ กบเก่า
เอ้ยพี่ลึกพี่ลึก
ผักเฮา
เฮ็ดให้เฮ็ดก้อย
เมนูเฮากะ
อืม
ชุดตัวนี้
ก้อยแล้วเว้ย
ตำบักหุ่งพี่น้อง
คนนั้นสิมาอย่าว่าอะไรขั้นบ่มาแล้วบ่เฮ็ดนะ
ก็ที่มาอยู่ว่าถึงที่ถามมาเข้าหลาย
อืม กากกระเบืออยู่ไสเลย
นี่สิเจ้า
เดี๋ยวเฮาสิมาตำบักหุ่งพี่น้องนี่อาหารเพชรนะเห็นอยู่บ่ได้อีพอ
อืมเห็นอยู่
รู้สึกว่าตรงนี้มันนำกล่อง ให้อีพอไปตากล่องให้พี่น้องมื้อนี้
เห็นตั้งนี้พี่น้องเห็นนั่นเนาะ
ฮะ เออ จะเห็นทางผู้ใด
โอ้แม่น
เอาแบบบ่เผ็ดปานใดพี่น้องเพราะว่าคนท้องคนใส่เพิ่นบ่ให้กินเผ็ดเนาะ มาเป็นตาอยู่แท้เลยเบิ่งเห็นบ่พอกี่เด้อ เอากับผืนเลยได้พี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บ ตำบักหุ่งกินเพลพี่น้อง กับปิ้งปลาโอ้ยหลายเมนูเหมือนนี้พี่น้องเอ้ย ก๋อยปลาแน่ แม่ไว้แล้วกำลังเฮ็ดก๋อยปลาเนาะต้มปลาอีพอเอามาบางอย่างนี่ เราอยากก๋อยพี่น้อง โดนๆกินเทื่อดิบก็บ่ได้กินได้เด้อพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง
ดาวกะปิก็มีกันละ
ใส่ บ่ปลาแหลกอันนี้เลยกะยามัน ใส่ได้เคยแป้งนัวอันนี้ค่ะ เอามาเบิ่งค่ะ แป้งนัวกับน้ำตาลขอถือมานะบางอย่าง
ปุกเป็นงัวจะมีแต่ซื้อโอ้พี่ว่าจับกระปุกเป็นงัวตกมากระปุกเป็นงัว
ใส่บวกอีหยังมัน <coughs> ใส่แป้งนัว แป้งนัวกันน้อยนึง ตำรสประจัดนะ เดี๋ยวพี่น้องท้าเบิ่งตอนตำแล้วเนาะ เดี๋ยวตากล่องสิปวดแขน <laughs> ให้อีพอเป็นตากล่องให้ ปิดปิดเป็นหรอกดทั้งเทิงอันนี้
โอ้ เนี่ยเจ้าปิดเองเนี่ยก่อนนะบ่บ่
บ่แล้ว
หืม
นั่นตก แล้วพี่น้องตำมะฮุ่งข่อยนี่เป็นแต่แสบคักพี่น้องเบิ่งไปสิ อันนี้ตำแบบบ่เผ็ดปานใดแดงบักเด่น
ว่านั่นน่ะบ่มีน้ำนะ
โดยโดยพ่อใหญ่แซ่เนี้ยท่านเนี้ยพ่อพ่อแซ่เนี้ยท่านอีดาเนี่ย
ฮะ
เดือดนกแล้วมันเป็นการสัญญาณ อันนี้คือเมนูเมไวเราก่อยปลาพี่น้องมื้อนี้เมนูได้แน่กินข้าวซุ่มกันอยู่เพื่อนอีพ่อพี่น้อง
ใช้เสือกเข้าไปน่ะ
นี่
ได้เห็ดดอก
มีต้มปลา แล้วก็จีนางโอ้หลายอย่างมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บ กินข้าวเผ็ด ความหิวนี่มันก็มีแต่แนวแซ่บๆโลดแด้
เอามา
อันนี้ให้มาหาเด็กเด็กๆน้อยๆกินก่อนพี่น้อง
อืมอืม
นี่
ลืมร้านกูตะวันซ้ายเลยเอาดูเอา อืมอืมอืมซ้ายเอาตะวันซ้ายเอา
อืมเอากันคักบาน
ตะวันซ้าย
ถ้า
อื
ข้าไฟมันนั่งขับรถจังจะ
ม
อืมกินลูกกิน
อืม
เออ
อืม
ไปขึ้นไปนอนเตียงไปไปแม่แซ่เน็ตให้
อืม
ไปขึ้นไปนอนเตียงไว้
แกอยู่
ยังน้าที่เขาอยู่นี่ ยำอยู่เพื่อ แน่แดะเลยเอาเอาเอาโอ้ยมอกินกินเขาดีเด้อ
เนี่ย บอกกินนะพอมันขายเด้อทุน
ไทยค่ายเหรอ
ขายเด้อฮะ
โอ้ย
น้ำขิงฮะ
น่ะ
เนี่ยเนี่ยเอามากินบ่ล่ะ คือแม่คัก
มา
ได้ปลามากกะก้อยพี่น้อง ที่แรกว่าสิปิ้งกินแต่กับตำบักหุ่งก็อยากหลายเมนู
เขาชมไปละ
อยากไผสมอิหยังสม
อันนี้
ก้อยปลานี่บ่อืมกำลังสิสิหมูคูไปงัวลงโขกโลด
มันต้องกินสักเลย
<laughs> บ่ซีมซอย อ่ะคนใหม่จะนอนจะสิซีมข่อยหากินบ่ได้ดอกพี่น้องสิซีมน้อยหนึงนะ
พ่อระวังผิด
เพิ่นเฮ็ดดิบเด้ก็ว่า
ว่าเอา
อืม ตำบักหุ่งกับกะเพราก็พอละ
รู้นะ
อืม
ดินไผ่บ่เนี่ยไป เขาเล่นไพ่ นัวนัวอยู่
อืม แซ่บแซ่บ
จะพอดินไผ่แล้วอีกอีก
ยังต้มฮะตักเลยบัดนี้ เตรียมบอลก่อน
เออไปนะ
ไอ้ของเด็กน้อย <laughs> นอนน้ำคิง ปลาก็ตำบักหุ่งขาดบ่ได้กินไหมลูกกินนะนอนนกเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
คันอยากน้ำบอกแม่เด้อเนี่ยมันอยู่นี่เนี่ยมันสิกินของเจ้าอย่าโด อ่ะกินกิน กินนะพักกันนอน
ซื้อเขาคุณนะ อ๋อ
กับข้าวป้า
เอา มาแต่ว่า
ด
มาเขาบักร้ายอยู่
ตอนพ่นเขาตอนพ่นเขาเลย
โดย
แม่ว่าพ่นเขามันก็บ่บอก
บ่เขาไล่บ่ได้
มาเด้อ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 
บ่เป็นหยัง
โดยโดยโดย
บ่ได้อันนั้นได้นี่เราไม่ยาแล้วเราเมื่อยว่านี่โอ้ยจนไข่เนี่ย
ตาปากกา
กับข้าวหลายแห้งมื้อนี้พี่น้อง
คันบุกขึ้นมาผู้ดีแล้วมันสิหาย ถามมันตื่นนี่นะ เราเบิ่งโทรศัพท์
ไหน
เอา
นี่คือผักอ่ะ
กินกิน
ก็อยู่กกพุ่นนะ
เล่นเกียงนั้นเนี่ยยังกิน
เอาฮะส่งไปไปฮะ
โอ้มีหดจีหนังเลย เสียบเล่น
เอาเอาเอา
หมดแล้ว
มาเลย เรากินนังอีก
ว่าไปสีสวย
นี่ใบ
มากินข้าวเพื่อนอีพออีพอแห้งระวังคงกินให้
ใบเก้าพัน
สิยิบอีหยังก็เอาเอาสิยิบอีหยังก็เอาเอา
อ่ะมาไป
กินข้าวร่วมมื้อนี้พี่น้อง
เอา
ไอดอนเพิ่นก็ไปกินอันนั้นปลาคือกันอยู่โคก
ก่อยบ้าง
เอา
คอยกินก่อยปลาบ่ได้ยับปลานิดมาพี่
เออเอาไป
คอยนั่งพี่
ไปปกติปนิดเนี่ย
แบ่งในที่พักเขาเออเพิ่นสิบ่ถึง
อ๋ออันนี้มาจอย นี่นะจอยมาเดียวนะจอย
จับถุง
อืม
เอามาไหน
จะห้างเนี่ยมันกับพ่อแห้งนะ
โอ้มีหดแกงหน่อไม้บ่วันนี้
จานมาเอา
แก้วไม้ห้ามเลย
ยางเท่าไหร่ซ้ำขับเลยเลาะเลยไป
เลาะเลยนะ
ก็เราอย่าง
เอามาเบื้อง
นี่สามจานสามบวงได้ครบอิ่มบ่ผู้หนึง อืมเสียดายบ่ได้เอาคาตั้งกล่องมากินเด้อ
อันนี้เรามา
อย่ามาอย่ามา
มาไก่แล้วมันเรือโหลดเลยบอกเงาเนี่ยน้ำเรา
มาเลยมาเลยกินข้าวเพล
ขึ้นรถ
เอาตัวนี้ให้อีหละ
อืมเอามา
เอาละ
อืม
เข้ามา
วางคะแนนกิน ไป
ใส่อย่างด้วยล่ะ
น้ำเย็นเอออ่ะกินโนดกาบัดเจ้าสิอิ่มผู้ใดจะสิเข้าไป <laughs> จับกล่อง
เพราะหนาคนในบอกปันตั้งแต่พ่อเข้าได้ไหนเอาตัวมาให้คุณนั่นคนนั้น
ก่อยปลาผู้ใดเนาะเนี่ยเสียบ ปลา
ไม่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 พระ
ใส่ผักอีหยังโอ้มีหดจิโป่มผัวแกงหน่อไม้
เออ
ผักเลยนั่งนั่งว่าแกนั่ง
ไปซาเข้ามาตื่นกันอีก
เออ
บ่ย้ายบ่ย้าย
ได้ป้าอันนั้นที่โตจะตี
คุณเนี่ยน่าตายแล้วเรื่อง
อืมอืม
กิน
อืม
เออสิรู้เรื่องคน
โอ้ยนะโอ้ จะสิสุด
เด้อกินข้าวเพลนำกันเด้อ
อืมเอาเที่ยง เอาซ้ำมาขี้
ผมมาคนนี้
เอาซ้ำมาขี้
ปลาก็มันหมัก
อืม
หมักบดคุณแน่ก่อน
ส้มพูดเหรอ
จุดใกล้ปุ่นนั่นก่อน
คอยพอดีได้สม
โอ้ยหัวไว้ ได้เราสมมาไว้ล่ะ
เขาก็เห็นแห้งค่ะ กินละ
เย็นดิเย็นดิ
กินหยัง
ยินน้ำเย็น
ยังกินอยู่
ยินน้ำเย็นนะโมมีเหล่าขาว
เออมีเหล่ามี
โอ้ยหัวไว้เชียงเพิ่ม
โอ้ยกินข้าวยามเพศนี่มีเกะ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ ตำบักหุ่งโอ้ยพอกับมาพออีพอให้ตำบักหุ่งก็ได้
อืม หมักแห้งเลย
ไปว่า
แต่แนวแสบ
ไปว่าอยู่พ่อมัก กินจะตำหุ่งอยู่แล้ว
เอา
มาแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็มาหอเทือนแล้วพากันมากินชาเขียวผู้ดจอกได้ชาเขียวใส่ข้าวอีดะ ข้าวอีดะเด้ หมูแม่คนในบ้านนึง
เบอร์
กินแล้วก็มาซองเมรุเพิ่น ใบผู้ใหญ่เพิ่นซุ่มแซวกันต่อพี่น้อง <laughs> เด็กๆน้อยๆเนาะโอ้ย อีดากินอีหยังเกาะกินปลาบ่หึ
แต่บ้านจะไปจ่าย
ตะบันยายไปใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งคำเบาความมาอ่อนแม่ ไอ้ตะบันซ้ายเออน้องตะบันซ้ายเมื่อนอนแล้วลูก ตะบันซ้ายเมื่อนอนแล้วไปกินข้าวเพลเฮือนอีพอพี่น้องมื้อนี้ ที่แรกก็ว่าสิกินแต่อันนี้แหละพอดีอันนั้นคิดอยากปลาพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงเอาปลานำแล้วก็เอิ้น หมู่กองบ้านใกล้เฮือนเคียงมากินนำกันพี่น้องโอ้ยแซ่บคัก มีเทิงก้อยมีเทิงตำบักหุ่งมีเทิงเผาปลา <laughs> ไอ้ดอนก็บ่อยู่พี่น้องไอ้ดอนเพิ่นไป กินข้าวป่าคือกันกับทีมงานเพิ่นเนาะอยู่โคก แม่ลูกก็เลย ไปหากินข้าวเฮือนพ่อใหญ่ อันนี้ชาเขียวเฮ็ดเองพี่น้อง อืม แซ่บคัก อันเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจั่งใดก็ขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะพี่น้องสบายดีพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป่าลุง บ๊ายบาย โอ้ยอยากนอนคือกันแน่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ายแล้วเด้บ่ายหนึ่ง บ่ายบ่ายเออบ่ายกว่าแล้วบ่จ๊ะปกติสิบสองโมงก็นอนแล้วได้นี่